สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้ ตื่นหนายังพันหลังมาเอาหญ้า มาเอาหญ้าไปให้วัว ตอนเช้า นี่ หญ้าก็ใกล้จะหมดแล้ว ใหญ่บ่ทันแล้ว นี่ เดี๋ยวจะพาไปดู ดอก ดอกบะเงาะเออภูมิใจ กินหน่วยหนึ่งก็แซ่บหวานเด้ คันคันถ้าเป็นของเราปลูกเองนี่ เดี๋ยวนะ นี่ ถึงมัน ถึงมันสีหน่อยแต่ แต่ก็มันคือความภูมิใจ นี่ต้นเงาะ รกมาก หญ้าก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ บ่รู้ว่ามันสิเกิดทันหรือบ่ มันสิยาวทันหรือบ่ อ๋อ อันนี้นะเสริมมาไถกบข้างๆมัน เดี๋ยวมันขึ้นโคน ฝนก็ไม่ค่อยตก ตกเมื่อวานนี้ก็นิดเดียว นี่บรรยากาศเช้าๆ เช้าก็ไม่ค่อยเช้าเท่าไหร่แล้ว จะโมงกว่าแล้ว เพราะเพิ่งถ่าย มารอเอาหญ้าขึ้นรถค่ะ น้าเสริมก็จะตัดหญ้าแบบนี้
มันจะได้กบเอียง
เดี๋ยวก็จะได้ถ่ายกบตัว เอเออะไรนะ ต่อหญ้า นี่
จ้างคนมา ลงถอละมั้ง
อันนี้บ่
นี่ว่า
อ๋อ
งาน
ทออยู่นะ นี่ อรุณเบิกฟ้า นกกา โบยบิน นี่ค่ะ หลังจากที่เรารอสับหญ้าตัดหญ้า นี่แล้วก็มาดูหน่อไม้ หน่อไม้เยอะเลยนะ กินยาก ก็เพราะ ไม่อยากขวดละ ตอนนี้ก็น่าจะมี เดี๋ยวไม่เคลียร์กัน นี่โอ้โหมีจริงๆด้วยเยอะด้วย นี่นี่นี่ เห็นไหม ปีนี้ไม่ได้เอาดินมาถม โอ้หน่อไม้ออกเยอะแล้ว เนี่ย กิมซุงนะคะกิมซุง ไผ่กิมซุง วันนี้ชวนน้าฝนแกงหน่อไม้ดีกว่า โอ้ ตัวนี้ยิ่งยาวแล้ว เนี่ย มันยาวแล้ว เดี๋ยวไปดู นี่บ่ กอนี้ออกไหม เดี๋ยวดูกอนี้ก่อน ไม้ เอาไม้เคลียร์ก่อน โอ้โห บ้านนี่หน่อไม้ โอ้ว้าวนี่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  ไปทำแกงส้มดีไหม แกงหน่อไม้มัน แต่หน่อไม้เสียอย่างหนึ่ง เป็นโรคกระเพาะนี่โอ้โห ไม่ไหว ถ้าเป็นโรคกระเพาะเนี่ยนะ นี่ อันนี้สายยาง แต่ว่าปีนี้ ไม่ได้ ไม่ได้รดน้ำอะไรเลย เดี๋ยววันนี้อาจจะชวนน้าฝน เดี๋ยววันนี้อาจจะชวนน้าฝนแกงหน่อไม้ก็ได้เดี๋ยวไปต่อกันที่บ้าน นี่ค่ะมาถึงที่บ้านแล้ว รอ ทานาแตนั่นน่ะ เดี๋ยววันนี้ จะรดน้ำดำหัวขอพร ยายสมควร
ขอเงินได้เลย
ฮะ
ขอเงินได้เลย
ขอเงินไม่ได้นะ อืม
นี่จะได้พร
อยากได้
แผล
อยากได้พอแพ้พร
แผลพร ใช้ไม่ได้พรแผลใช้แล้วแผล
อ๋อแพ้พร เออใช้ได้แต่อะไรนะ
ขอเงินก็ได้อยู่
ไม่ไม่ไม่อะไรนะ
เอ้าก็ดูว่าเมื่อกี้เลย กระตุกมันมีหัว ใช่ไหมมีก็
หุ่น
มีกะ
หุ่นเอ้ามนเข้าไป มนเข้าไป ใช้กานิเย่แทนได้ไหม ถ้าแพ้พร
โอ้ย เงินจังเด้อ กินจะถ้วยมีกินเด้อตั้งสอง
เอา เอาไปกองไว้ยังสั่นจังกินบ่บัน
เออ
ปอมปอมต้องเอาไปกองไว้แบบนี้นะถึงกิน เดี๋ยวไปเอา นี่เอาตัวกวนมาแล้วสงสัยตัวกวนอิ่มแล้ววันนี้ เอาลงมาข้างล่างดีกว่า ตัวกวนอิ่มแล้ว กินไหม อืม เอาเอา เอา นี่ มันคงถึงเวลานอนของ โดนัทแล้วโดนัทเลย ไม่อยากเล่นแล้ว โดนัทบอกไม่อยากเล่นแล้ว ง่วงนอน แม่ ได้ยาแก้แพ้อยู่ปะ
แต่แค่นั้นก็จะไม่สะเนาะสันหรือไม่รู้ใช่
อยู่รอขันนะฝน นี่โอ้โห โดนัทบอกว่าทำอะไรก็ทำไปเถอะ ไปแล้วมันอยากจะไปนอนแล้ว
อืมแต่มันยังจะมันหนัก
เออค่อยก็ว่าอยู่ยายตะกร้าเจ้าทำไมมันหนักจัง
มันหนักแต่มันเหรียญ มันเหรียญทอง
โอน คอยว่าแม่นอันยังก็ได้ครบหมด
อืม
เพราะพ่อปานกระเป๋าโดเรมอนได้ยันนี่
อืม มันเจ็บ
มีหอดอันยาสีฟันตลับนะมา
อืม
ยังบ่เอาออกจักเทื่อ
อัน โอ้ยผู้ว่าเอามาให้เนาะเลยเอาไว้เบิ่งตังหน้า
อ๋อใส่เบิดแล้วก็ถิ่มตัว
เอาบ่ได้เบิดบ่ได้ใส่บ่ได้แกะกล่องอยู่
อืมเอาบ่ใส่
มีเงิน โอ้มันมีเงินตัว
มีเงินเหรียญเนาะ
มีเงินเหรียญมันนักเงิน
อ้าวเอาละ อยากจะเข้าห้อง
เอาค่ะ
ออกแต่หนทางเว้ย นี่แหละที่พาลงมาด้วยก็คือมันออก มันออกแต่หนทาง <laughs> อุ้ย แม่หมา
แม่มา
<laughs> อย่ารังแก ปอมปอมไอปอมปอมมาชอบรังแก
โอ้ย
เออ
ขี่ขี่
ถึง
ขี่หลังก็ไม่ได้มือก็หรืออ่ะ
อ่า
เออ
อย่าทำฉันเลย
<laughs> ขี่หลังมาเลย
พาไอายไปเล่นแน่ไว้
ตาเอื่อยเนาะ
เออเอื้อยพาเอื้อยไปเล่นแน่ อะไรนะโดนัทมันบอกว่า ถึงเวลานอนฉันแล้วฉันชอบฉันอยากจะนอน
โอ้ เออรำคาญ
เออมันรำคาญนะเพราะเนี่ยคือเวลานอนของมัน
ว่าปอบปอบมันจะดี
อืม
ปลอมปลอม
อืม มาเร็วๆโดนัทมานอนนี่เร็ว
ไปไปนอนไปนอนไปนอน
อืม
บักหูสเตะ
หมูสะเต๊ะ
โอ้ย
หมูกะทิ
เออ
เพิ่นเพิ่น
เพราะว่ายกขึ้นไปตำหนักต่างเดียวขนาดคนละไซส์เลย
อย่ามากวนฉัน
ให้ว่าต้องมันจะง่ายหลัง
โอ้
นั่นนั่นนั่น
โอ้กาหายเขาเลย
เอามันเลยเอามันเลยเอามันเลย
จะหยายไปเบิดคุณทอดไป
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ขนาด
บ๊ายบาย บ๊ายบายได้ไหมอ่ะ
บ๊ายบาย
ว่าแม่ตัวเลยไปพูดพูดก่อน